บิ๊กปั๊ดยืนยันแล้วนะคะลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะเรียกได้ว่ายกภูเขาออกจากอกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับแฟนคลับของลุงพลนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลนะคะติดตามแล้วก็ออกความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะจากกรณีของคดีน้องชมพู่นะคะที่อายุ3ขวบนะคะหลังจากที่บิ๊กปั๊ดนะคะผบตร.คนใหม่นะคะแถลงความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่ในวันนี้นะคะมีประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็นเลยทีเดียวนะคะข้อสรุปเรื่องการเดินขึ้นเขาเองนะคะเป็นไปไม่ได้ที่น้องชมพู่จะเดินขึ้นไปเองแต่ก็ยังไม่มีวัตถุพยานที่จะนำไปสู่การจับกุมของคนที่กระทำความผิดได้นะคะหลังจากที่บิ๊กปั๊ดแถลงเสร็จแล้วนะคะเรื่องนี้ก็ต้องมีคนรับผิดชอบนะคะแล้วก็เมื่อนักข่าวนะคะถามถึงลุงพลนะคะว่าสถานะตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยหรือเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะบิ๊กปั๊ดตอบชัดเลยนะคะว่ายังไม่ได้ตั้งใครเป็นผู้ต้องสงสัยก็ยังถือว่ายังบริสุทธิ์อยู่ก็คือนั่นก็หมายถึงลุงพลเนี่ยก็ยังบริสุทธิ์อยู่ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาใดๆนะคะเอาละค่ะเรามาดูข้อสรุปของ คดีนี้นะคะมาดูการแถลงความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่กันนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือตามร่างกายของน้องนะคะมีร่องรอยบาดแผลหลายจุดนะคะแต่ไม่มีบาดแผลใดทำให้บาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะแล้วก็ไม่พบบาดแผลการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ2ไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้เนื่องจากศพเน่านะคะแต่แพทย์ให้ความเห็นว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าเสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหารนะคะ3ก็คือคนที่พาน้องชมพู่ไปต้องรู้จักภูเขาหรืออย่างน้อยก็เคยเดินไปเพราะตำแหน่งที่พบไม่ใช่ตำแหน่งปกติที่คนทั่วไปจะเดินนะคะ4นะคะยังไม่ทราบแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุ 5 ยังไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะออกหมายจับหรือดำเนินคดีกับใครได้นะคะ 6 ยังคงทำงานเพิ่มเติมนะคะดังนั้นการสืบสวนสอบสวนคดีนี้ จึงยังไม่ยุตินะคะคดีนี้มีอายุความ 20 ปีเลยนะคะ 7 นะคะ นักข่าวถามว่าลุงพลยังคงมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่เพราะตอนนี้ลุงพลตกเป็นจำเลยสังคมอยู่ผบตร.นะคะยังบอกว่ายังไม่มีพยานหลักฐานพอที่จะตั้งข้อหาใครจึงพูดไม่ได้ว่าสงสัยหรือไม่สงสัยใครส่วนที่ลุงพลตกเป็นจำเลยสังคมก็ต้องไปถามว่าตำแหน่งนี้ใครมอบให้นะคะ 8 สำหรับการแถลงข่าวในวันนี้นะคะพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ไม่ได้มาฟังการแถลงนะคะ 9 ลุงพลกับป้าแตนมาฟังการแถลงด้วยโดยมาพร้อมกับอุ๊บวิริยะหมอปลาแล้วก็ทนายความนะคะ 10 ลุงพลบอกว่าถ้าวันนี้เป็นการแถลงพักคดีอยากให้ตำรวจระบุว่าลุงพลยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่หรือไม่เพราะไม่มีใครอยากเป็นผู้ต้องสงสัยไปตลอดชีวิตไปไหนมาไหนก็เจอคนที่เขาเข้าใจก็ดีไปแต่คนที่มองไม่ดีก็มี นะคะ สรุปนะคะ คดีนี้ก็ยังไม่มีการพักคดีหรือยุติคดีนะคะ ลุงพลก็ยังไม่ใช่ผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยนะคะ ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะ ก็เอาใจช่วยทุกๆคนนะคะ เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมงานนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรีบนำมาบอกทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ